สวัสดีค่ะ พบกับร้านรถไถมือสองอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นคูโบต้า L4018 SP ตัวนี้เราเปิดขายราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ได้อะไรบ้าง ก็จะมีใบมีดดันดิน่านะคะ แล้วก็ผานพรวนใหม่ค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนปี 64 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 และอีกหนึ่งเบอร์โทรค่ะ 063-313-0447 ค่ะ หรือลูกค้าอยากมาลองรถนะคะ ก็เข้ามาได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ เชิญชมรีวิวการทำงานกับเฮียนัทได้เลยค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับนัทนะครับวันนี้นะครับกับคูโบต้านะครับ L4018SP นะครับสภาพสวยๆเช็คเก็บงานให้พร้อมใช้ได้หางพวนใหม่นะครับ522นะครับจากค่ายสยามสโตล่า1พวงมูลค่าของผานนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 35,900 นะครับลูกค้าได้เป็นผานใหม่ไปเลยนะครับส่วนราคาของตัวรถคันนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 2564 2,972 ชั่วโมงราคาเพียง 419,000 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้น้องนาทีนะครับขึ้นทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันก่อนที่จะชมนะครับระบบรีวิวการทำงานนะครับนัทก็ขอพาลูกค้านะครับดูสภาพใกล้ๆของรถคันนี้ก่อนนะครับว่าคันนี้เราเก็บอะไรให้บ้างเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับแล้วรถรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับงานแบบไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ 4018 SP นะครับเหมาะกับงานนานะครับทำไร่มันได้นะครับงานพวกตัดหญ้านะครับสบายๆหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นงานเกษตรกรรมในครัวเรือนนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ยางหน้านะครับทางทีมช่างเราเปลี่ยนให้ใหม่1คู่แถมท่อซิ่งนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับประกันเครื่องยนต์ให้6เดือนหลังการขายนะครับขอดูไมล์ชั่วโมงหน่อยลูก 2,927 ชั่วโมงการทำงานนะครับสีรถสีชุดบนนะครับจะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับสีเครื่องเราไม่ได้เก็บนะครับก็จะมีเก็บแค่สีล้อสีคานใบมีดนะครับแค่เท่านั้นนะครับแล้วก็ พวกสีห้องโดยสารนะครับจุดที่มันถลอกนะครับส่วนน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับวันนี้เรารีวิวนะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าลูกค้ามาจองเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องของเหลวจบภายในราคา 419,000 ลูกค้าได้ไปคุ้มครับหางใหม่นะครับไม่ต้องไปตั้งไม่ต้องไปเสียเวลาว่าผานมันเสียศูนย์บิดองศาไม่ได้นะครับเราเอาของใหม่ไปใช้งานเลยนะครับให้ลูกค้าใช้แบบดีๆเลยนะครับวันนี้ไปครับพี่นาทีครับ เสียงแน่นๆครับทดสอบระบบที่หน้างานจริงนะครับกับน้องนาทีครับรีวิวถ้าขาดตกบกพร่องประการใดหรือรุนแรงเกินไปนะครับก็ขอประทานอภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับคันนี้นะครับราคาเพียง 419,000 ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนดาวหรือว่าใครที่อยากออกผ่านธกส.เป็นลูกค้าของธกส.เคสลูกค้าโรงงานน้ำตาลนะครับหาได้นะครับโอ้โหผานลงลึกดีมากครับ เนี่ยครับผานสยามสโตล่าครับผานใหม่นะครับ องศาดีๆเลยนะครับ พวงมาลัย power นะครับ 8 เกียร์ด้านหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ Direct Injection ครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ คูโบต้า L4018 SP ครับ รถจดทะเบียนปี 2564 ครับ ราคาเพียง 419,000 ครับ วันนี้รีวิวโดยพี่นาทีครับ สุดหล่อของเรานะครับ ทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน ใครสนใจนะครับ ขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ มาชมรถนะครับ มาดูตัวจริงได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ รีวิวเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะมาเปิดเครื่องนะครับ เปิดน้ำหม้อน้ำนะครับ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันว่าเครื่องดีไหมนะครับ ดูฟังเสียงนะครับ เฟืองท้ายนะครับ ไม่หอนนะ เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายเงียบ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ หางใหม่นะครับ ดูเพลาปั่นท้ายครับ เพลาท้ายเต็มๆนะครับ โอเคลูกหยุด เพลาท้ายเต็มๆนะครับ ชั่วโมงนะครับ ความร้อนนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ชั่วโมงความร้อนขึ้นปกตินะครับ น้ำนะครับ ไม่มีฟองนะครับ ไม่มีฟอง ไม่มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกนะครับเขาเรียกว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ชัดเจน นะครับ เครื่อง mark เดิม QC เดิมนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ 419,000 นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้รีวิวที่ทุ่งนาของร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ใครสนใจลองเข้ามาทดสอบระบบตัวจริงกันได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ